สบายดีพี่น้อง สบายดียามแลงเด้อจ้า มาเยืองหมากพ้าวแล้วได้พี่น้องเอ้ย ได้กินแล้วพี่น้อง ได้กินแล้วหมากพ้าวข้อยพี่น้องจ้า ได้กินแล้ว สิบิดเอาหมากหนึ่ง เด้ บิดเอาหมากพ้าวก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้ย มันสิหลุดเนาะ สบายดีจ้าพี่น้องทุกคน ได้กินแล้วพี่น้อง ได้กินแล้ว มันเสียไปสามสี่หมาก เขามาลักเอาพี่น้องเอ้ย เขาข้ามในฮั้วนะ เหลืออีกแซงหนึ่งพุ้น ฮั้วบักใหญ่ ผ่าน้ำมะพร้าวใส่น้ำตาลนิดหน่อยหนึ่งเด้อค่ะทุกคนเด้อ นี่ กินน้ำมะพร้าวกันพี่น้อง คิดอยากน้ำมะพร้าว ผ่าแล้วก็สิเอาน้ำตาลใส่นิดหนึ่ง มันจั่งแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ ไป ได้เลย มาบัดนี้ ผ่ามะพร้าวก่อนพี่น้อง เอาแล้วบ่อยากเข้าเนาะ นี่อ่อนอยู่นี่แหละ ข้าวพอดีกินอะไรเนี่ย เฮ้ย โอ้ย ตายห่า โอ้ ล้นเลย ได้หลายอีหลี หมดแล้ว เบิ่งหา เบิ่งก่อนนะ เด้อ เบิ่งเด้อ คือว่าอ่อนแท้อ่อนว่า แซ่บ อร่อยแท้ น้ำตาลไปนิดหนึ่ง นี่ก็ใส่น้ำตาลนิดนึง วุ้นมะพร้าวพี่น้อง ใส่น้ำตาลหน่อยหนึ่ง ลองใส่น้ำตาลหน่อยหนึ่งก่อนพี่น้องเอ้ย หวาน หวานโพดแล้ว เย็นๆ อื้อหือ แซ่บพี่น้อง อื้อหือ หอม หอม หวานๆ เย็นๆ หอมมะพร้าว แซ่บแฮง แม่น้อยสิมาเว้าเรื่องคอมเมนต์บัดนี้เนาะ ผ่าหมากพร้าว กินหมากพร้าวเรียบร้อยแล้วสิเว้าเรื่องเพิ่นคอมเมนต์มา ก็แม่นของเพิ่นอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เฮาแต่ทีแรกนั้นเฮาก็บ่ได้สัญญากันไว้ว่าพักได้บ่ หยุดได้บ่หั้นนะ ลาพักได้บ่หั้นนะ ข้อยก็บ่ได้เว้าอีหลีหั้นนะพี่น้องเอ้ย ข้อยก็บ่ได้ถามลาวว่าซี่ซะ เฮาคงฮู้อยู่เนาะว่าคนเฮาเฮ็ดเวียกนี่ มันก็ต้องมีมื้อพักหั้นนะ ข้อยก็ฮู้จักอยู่หว่างนั้น ข้อยก็เลยบ่ถาม ลาวก็ต้องเข้าใจว่าคนเฮามันต้องมีมื้อพักผ่อน เดือนหนึ่งสามเทื่อบ่ สองเทื่อบ่ หยังอาทิตย์หนึ่งเทื่อหนึ่งบ่นะ มี 4 อาทิตย์ก็สี่เทื่อบ่ ข้อยคิดว่ามันสิมีมื้อพัก ข้อยก็บ่ได้ฮู้จัก เพิ่นก็บ่ได้เว้า บ่ได้ตกลงกัน บาดนี้คันสิหาเวียกใหม่เฮ็ดเนาะ เฮาก็สิเว้ารายละเอียดเบิด เป็นพักได้บ่ คันเจ็บเป็นเอ็นอุ่นพักได้บ่ คันอยากมีเวียกมีงานอยู่เฮือนอยู่ซานพักได้บ่ สิถามรายละเอียดหมด แล้วสิหักเงินบ่ สิเฮ็ดแนวใดแนวใด อันกฎอยู่ในเฮือนเขาเป็นแบบใดแบบใดนะ บัดเฮ็ดเวียกหน้าดอก สิ้นเดือนพู้นดอก สิถามรายละเอียด บาดนี้ข้อยก็บ่ได้ถาม ของคิดว่าอันคนเฮาเฮ็ดเวียกมันก็ต้องได้พักหั้นนะ อันข้อยเลยบ่ได้ถามเรื่องนี้พี่น้องเอ้ย มีเพิ่นคอมเมนต์มาว่าเนาะ เอา ไม่ใช่ว่าดีนักดีหนา ดีแท้ๆ ลาวก็ดีนะ ทีแรกลาวก็ดีอีหลีเนาะ ข้อยก็บ่ได้เว้าว่าลาวชั่วได้แหละ ลาวก็ดีอีหลีได้พี่น้องเอ้ย จักสิเฮ็ดแนวใดซะเนาะ ทีแรกเขาก็ดีนำนางทองอีหลี นางทองก็เจ้าบ่อยากมาฮอดเฮือนฮอดซานทีแรกนะ เขาเจ้าบ่อยากมาเฮือนใดพี่น้องเอ้ย 2 เดือนแรกอันนั้นที่เฮ็ดไปนั่น นางทองบ่อยากมาเฮือนเลยแหละ แล้วข้อยบอกว่า ทองเอ้ย บุญห่อข้าวเด้อ มาเด้อ ลาวจั่งมา เดือนแรกนะนางทองบ่อยากมาใกล้เฮือนเลย บ่อยากโทร บ่อยากไถ่เลยนะ ว่าซี้ซะ นางทองว่าลาวดี ลาวดีแท้ใด ลาวดีแท้ๆ เอา ลาวก็ดี ข้อยก็บ่ได้ว่า ข้อยก็บ่ได้ว่าลาวหั่นบ่ดีดอก พี่น้องเอ้ย เพียงแต่ว่าเรื่องนี้นั่น เฮาหั่นบ่ได้เว้ากันก่อนล่วงหน้า อันนี้ก็บ่ติลาวบ่ติข้อยหั้นนะ คันเว้ากันก่อนล่วงหน้าแล้วก็สิโอเคดอก ข้อยว่าเนาะ ข้อยก็บ่ได้ฮู้แล้วว่าเขาสิให้ว่าบ่ต้องมีมื้อพักเด้อ ข้อยก็บ่ได้ฮู้จักแล้ว ของคนเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็ต้องมีมื้อพัก แม่นบ่ทุกคนเนาะ แนวนั้นได้พี่น้องเอ้ย เรื่องราวมันน่ะ บ่แม่นว่าสิว่า ลาวดี ดีอย่างอื่นนะ ลาวก็ดีอย่างอื่น ลาวก็ดีหมดทุกอันพันแนว บ่แม่นว่าลาวสิมาฮ้ายนางทอง ข่มเหงนางทอง พอสิกระดักกระเดื้อดอก มีแต่ว่าเรื่องเวียกเรื่องงานนี่แหละ บางทีก็แย่อันนั้นแย่ บางทีเฮาก็ยังบ่ทันฮู้จักรายละเอียดว่านางทองลาวเป็นสาเหตุเป็นหยัง ลาวจั่งบ่อยากอยู่ว่าซี้ซะ หรือว่าเล่นโทรศัพท์หลายบ่ หรือว่ามีเรื่องนั่นเรื่องนี้บ่หั้นนะ พี่น้อง เฮาฟังแต่นางทองเล่าฝ่ายเดียว เฮายังบ่ได้เว้าว่าเขานั่นบ่ดี ข้อยเว้าเพียงอันนั้น ข้อยเว้าเพียงแต่ว่ามื้อพัก ข้อยเว้ามื้อพักซื่อๆ พี่น้อง พัก 6 มื้อ 10 มื้อ หรือ 6 มื้อ พัก 6 มื้อนะ ลาวให้ใช้คืน ลาวว่านะ ข้อยก็ยังบ่ได้ไปถามลาวรายละเอียดดอก บัดมอๆ ฮอดมื้อพุ้นแหละ ข้อยจั่งสิไปถามลาว เข้าใจนำกันเนาะจ้า FC สู่ผู้สู่คน เฮาก็บ่เข้าใจ เฮาก็มาเว้าสู่ FC ฟัง มาถาม FC เนาะ ถามกันนี่แหละว่ามันมีบ่นะ ซาข้อยฮู้นี่มันบ่มี อยู่ประเทศลาวก็มีมื้อพักคือกันพี่น้อง บ่ว่าประเทศใดนะ มันก็ต้องมีมื้อพัก คนเฮ็ดเวียกนะพี่น้อง มันบ่แม่นคนเหล็ก บ่แม่นคนเหล็กสิเฮ็ดเวียกบ่มีมื้อพัก ไข้ก็อย่าเด้อ หักไปแล้วก็มาใช้คืน มันบ่แม่นแนวนั้นเลยพี่น้อง ความเจ็บความเป็นหรือว่ามันหยัง มันก็ต้องมีเป็นบางอันเดือนก็ต้องมีเจ็บมีเป็น ไข้หวัดขึ้นบ่ ไอบ่ เปลี่ยนแปลงไปตามอันอากาศ เปลี่ยนแปลงไปตามสิ่งแวดล้อม ร่างกายของคนเฮา มันบ่แม่นร่างกายเหล็กได้สิมาสู้ทนได้ขนาดนั้น อันคันเมื่อยบ่ พักผ่อนได้ก็มีมื้อพักให้ลาวหั้นนะ ข้อยคิดว่ามันต้องมีมื้อพัก ข้อยเลยบ่ได้เว้ารายละเอียด ในเรื่องว่าลาวดีบ่นะ ข้อยก็บ่ได้ว่าลาวหั้นบ่ดีดอก เพียงแต่เว้าเรื่องนี้กันซื่อๆ เนาะครับ แม่นบ่ทุกคนเนาะ โอเคเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็แม่น้อยก็ออกมาเว้าเรื่องคอมเมนต์ แล้วก็มากินมะพร้าวของเจ้าของพี่น้อง แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย ปาโต น้ำมันก็ใส่น้ำตาลนำ แซ่บ คึดฮอดลูกสาวเด้พี่น้อง ลูกสาวเพิ่นส่งคลิปมาให้แม่ ไปโฮงเฮียนแม่เอ้ย เพิ่นว่า คึดฮอดลูก นอนอยู่เฮือนกะคึดฮอดพี่น้องเอ้ย ว่าซี่ซะ หากเฮาคึดว่าเฮาไปเพื่ออนาคตเขา ไปเพื่อเรียนรู้ ชีวิตเขาต้องการนั้นก้าวหน้า เฮาผัดเฒ่าแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เฮานี่ผัดคนเฒ่าแล้ว เฮาก็นับมื้อสิได้อยู่เฮือนอยู่ซานพี่น้อง เฝ้าเฮือนเฝ้าสมบัติแล้วว่าซี่ซะ เฝ้าเฮือนไว้ให้ลูกหั้นแหละ เพื่อมันสร้างครอบครัวมากะบ่ได้วิดเฮือนวิดซานดอกเด้อพี่น้อง เพราะว่าลาวก็ลูกสาวเดียวเนาะ ลาวก็ต้องได้มาอยู่เฮือนเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่คือเก่า เป็นพนักงานก็ต้องมาเฮ็ดอยู่ในเมืองของเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ย คันว่าเฮียนจบมาได้เฮ็ดล่าเฮ็ดการล่ะ มันก็ดีหั้นนะเนาะพี่น้องเนาะ คือนางทองก็คือกัน ลาวก็บ่ได้วิดเฮือนวิดซานนี่ดอก คันลาวสร้างครอบครัวบ่ แล้วข้อยก็สิให้ลาวพู้นแหละ ผู้ดินแถวอันนั้น เฮือนเสี่ยวจ้อยหั้นแหละ สิให้ลาวอยู่กับลูกกับผัวลาว สิมอบให้ลาว คันแน่ว่าลาวทุกข์ยากปากหมองอีหลีว่าซี่ซะ ลาวก็ส่ำลูกข้อยคนหนึ่ง ลาวก็เป็นคนในสมาชิกเฮือนซานบ้านช่องแหละพี่น้อง ก็คิดฮอดลาว คันลาวห่างไกลจากข้อยก็ได้ ข้อยก็คอยอยู่นำลาวพี่น้องเอ้ย เห็นลาวโศกเศร้าเหงาใจบ่มีความสุขกะอีโตนลาวว่าซี่ซะ ลาวก็สิเพิ่งไผคันบ่เพิ่งข้อย เพิ่งพ่อหวัน เพิ่งครอบครัวนี่ คือเห็นนั่นแหละ อันหยัง คือเห็นนั่นแหละพี่น้อง พ่อลาวก็นี่แหละ ก็คือเห็นนั่นแหละ สะเงอสะเงอ แม่ก็ผีบ้า บัดนี้คือเห็นนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ญาติพี่น้องเขาก็บ่ได้ท้าวหากัน บ่ได้ทวงท้าวหากัน แล้วแต่ไผสิเป็นสิตาย บัดนี้ เอื้อยลาวก็เงียบเลยแหละเด้ ลาวสร้างครอบครัวแล้ว ลาวก็เลี้ยงครอบครัวลาวแหละพี่น้องเอ้ย แนวนั้นได้เรื่องราวมันเนาะพี่น้องเนาะ เอาโอเคเด้อ เอาโอเคเด้อจ้าพี่น้องสุผู้สุคน คลิปนี้ฮะ แม่น้อยก็สิได้ลาเด้อ ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ที่เข้ามารับชมช่องแม่น้อยแฟมิลี่เด้อจ้า